ลองถามหลายคนดูว่ารู้จักหรือเคยได้กินขนมไทยตระกูลทองอย่างดาราทอง ทองเอก และทองพลุบ้างหรือไม่ หลายคนส่ายหัวบอกว่าไม่รู้จักด้วยซ้ำไป น่าเสียดายที่คนดีของไทยกำลังหายไปจากความทรงจำและหากินยาก แถมยังทำยากและประณีตมากด้วย เรื่องนี้มีคนไทยในจีนอยากทำขนมไทยให้คนจีนได้ชิม เป็นขนมไทยวัตถุดิบจีน แต่ได้รสชาติของขนมไทยแท้ๆต้องทำอย่างไร ขนมไทยในจีนมีอนาคตมากหรือไม่ คุณโบสวัตราพาไปพูดคุยกับคุณหน่อยขนมไทยครับ
คือทดลองทำขนมไทยแล้วก็ ลองถ่ายรูปดูแล้วก็ มาเจอคนไทยวัตถุดิบคือนี่ที่เมืองจีนหมดเลยค่ะแต่ วิธีการทำ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลา คนจีนเขาจะ รับรสชาติที่เป็นไทยแท้ๆยังไม่ถึง 100%
คนไทยในจีนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ food designer และเชฟที่เริ่มต้นจากการไม่รู้จักคนไทยในจีนเลย จนล่าสุด คนไทยในจีนส่วนใหญ่รู้จักเธอในฐานะราชินีขนมไทยในจีน
ชื่อหน่อยนะคะพิชามนโสกุมาค่ะ อยู่เมืองจีนมาได้ประมาณ 6 ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ที่ออสเตรเลีย 7 ปี ก็คือไปเรียนไปศึกษาต่อ แล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ไปในตัวด้วยอะค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำอาหารไทยอะค่ะ จริงๆที่อยู่ออสเตรเลียก็คือทำงานกับ เจ้าของร้านที่เป็นคนจีน แล้วคราวนี้เขามีโครงการที่จะเปิดร้านที่หังโจวค่ะ เขาก็เลยดึงหน่อยเข้ามาเป็นเชฟ คือมา training พนักงานที่เป็นพนักงานจีนนะคะก็คือเอาสูตรที่ออสเตรเลียมาค่ะ เสร็จแล้วช่วงโควิดอะค่ะ 2019 ค่ะ มีการระบาดที่เมืองจีนแรกๆเลยใช่ไหมคะ ก็คือเจ้าของร้านก็เลยให้หน่อยกลับเมืองไทย
อยู่เมืองไทยประมาณเท่าไหร่ในช่วงนั้น
อ๋อช่วงนั้น 8 เดือนเลยค่ะ ค่อนข้างนาน จริงๆเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ ก็แรกแรกเริ่มเลยก็คือหาอะไรทำจริงๆทำอาหารอยู่แล้วเป็นคน create อาหารอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ เริ่มต้นจากการทำขนมไทยก่อน คือเราหาวัตถุดิบจากตามบ้านที่เรามี อย่างเช่นใบเตยอะไรอย่างนี้ค่ะ คือเริ่มแรกก็คือทำตะโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวก ขนมใส่ไส้อะไรที่ง่ายๆงานใบเตยงานใบตองอย่างนี้ค่ะ
ย้อนกลับไปสมัยมาจากออสเตรเลียตอนนั้นพูดภาษาจีนได้ไหมคะ
พูดไม่ได้เลยสักคำเดียวค่ะพูดไม่ได้เลยก็มาฝึกเอาที่
อืม
เวลาทำงานคือเราเป็นผู้หญิงคนเดียวในนั้นก็คือเขาก็จะแบบ จะคุยกับเราเราต้องมีการสื่อสารเนี่ยค่ะ
แล้วมีเพื่อนคนไทยไหมตอนนั้น
ไม่มีเลยค่ะไม่เคยเจอคนไทยที่อยู่ในจีนไม่เคยเจอตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเป็นคนไทย คนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่สุดท้ายตัดสินใจขายขนมไทยให้คนไทยทั้งที่ไม่รู้จักคนไทยเลย
คือทดลองทำขนมไทยแล้วก็ ลองถ่ายรูปดูแล้วก็ มาเจอคนไทย ที่ อยู่ในกลุ่มนะคะที่เขาตั้งกลุ่มเป็นคนไทยขึ้นมาเราเพิ่งรู้ว่าคนไทยเยอะขนาดนี้
จริงๆแล้วขนมพวกนี้อะค่ะ
ค่ะ
แม้กระทั่งในไทยเองก็หาทานยากนะคุณหน่อยอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณหน่อยรู้สึกว่าอยากจะมาทำโอดาราทองทองเอกลูกชุบ ขายในเมืองจีนอะ
คือมันเป็นอะไรที่หาทานยากนี่แหละค่ะแล้วก็ ไม่มีใคร ทำเพราะว่ารายละเอียด
อืม
ของขนมไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากตัวอย่างนะคะอย่างเช่นดาราทอง
อืม
การขวาดเม็ดแตงโม
ค่ะอืม
หนึ่งเมล็ดแตงโมที่เราซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะเมล็ดเราจะใช้ไม่ได้ทุกเมล็ดนะคะ
อ่า
ใช่เราต้องมาคัดเลือกคัดแยกก่อนว่า
อืม คัดทีละเม็ดอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ คัดทีละเม็ดเม็ดไหนที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นเม็ดที่แบบว่า เขาจะมียอดตรงนี้ใช่ไหมคล้ายๆมงกุฎเสร็จแล้วเมล็ดแตงโมเสร็จเราต้องใช้น้ำลอยดอกมะลิเคี่ยวน้ำเชื่อม
อ๋ออืมอืม อืม
คราวนี้เราก็จะมีน้ำดอกเราก็ต้องมีการแช่ดอกมะลิก่อนแล้วก็เอามาเคี่ยวกับน้ำเชื่อมค่ะเสร็จแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เราต้องใช้กระทะทองกระทะทองในการกวาดเม็ดแตงโม
กระทะทองเหลืองเนี่ยนะ
ใช่กระทะทองเหลืองค่ะ
อื
ใช้เวลาประมาณ4
ม
ชั่วโมงโดยใช้มือ
แต่จริงๆแล้วว่าหลายคนมองว่ารายละเอียดเยอะขนาดเนี้ยมันไม่คุ้มขาย volume เนาะ
ใช
คือจะรู้สึกว่าโอเสียเวลาในการทำมากแต่คุณหน่อยไม่ได้คิดแบบนั้น
่ ไม่คิดค่ะคิดว่าการที่ทำขนมอันเนี้ย ยิ่งยากหน่อยยิ่งว่ามันเป็นความท้าทาย
อืม
มันเป็นความรู้สึก ถ้าเราทำประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งพอทำปุ๊บแล้วลูกค้ารู้สึกว่า เอ้ยเขาชอบมันจะหายเหนื่อยทันทีเลยค่ะ
อืมอืม
มันจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่เหมือนใครแล้วเราทำแบบเป็นไทยแท้ๆแล้วเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างหาทานยากค่ะก็คือเหมือน เราจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเอาไว้แล้วก็อยู่ในต่างแดนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
วัตถุดิบที่ซื้อเนี่ยคือคุณหน่อยบอกว่ามีเอาอุปกรณ์มาจากเมืองไทย
อืม ค่ะ
อุปกรณ์อันนั้นเข้าใจเพราะอย่างถ้วยตะไลอย่างแหนบอย่างอะไรเงี้ยเข้าใจหมด่แต่ว่าวัตถุดิบอะที่เมื่อกี้เห็นยกโชว์เม็ดแตงโม
อือฮึ ใช ค่ะ
ดอกมะลิ
อ่าฮะ
มีทั้งไอ้นี่คือใบอะไรนะคะที่เห็น
อันนี้คือใบดอกแก้วค่ะ
นี่ก็หาที่นี่เหรอ
ใช่หาที่นี่เลย
อันนี้คือทำอะไรใบดอกแก้ว
เอาไว้ประดับดอกลูกชุบอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ลูกชุบอันนี้ค่ะที่เมืองไทยเขาจะใช้ใบแก้ว ที่ ตกแต่งลูกชุบอะค่ะก็คือตัดให้เป็นใบเล็ก
แปลว่าคุณไม่เปลี่ยนเลยก็คือ original ยังไงก็คือเป็นคือจริงๆแล้วมันมีจริงๆมันอาจจะมีสินค้าบางอย่างทดแทนได้แต่คุณหน่อยไม่เปลี่ยนเลย
ๆใช่ ใช่ อือฮึ ไม่พยายามที่จะหาวัตถุดิบที่เมืองไทยเขาทำให้มากที่สุดอะค่ะ
แล้วส่วนใหญ่หามาจากไหนคะ
หาจากพินโดตัวค่ะ
พินตัวคุณหน่อยต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟัง
ใช่บางทีก็ พินตัวตัวเนี่ยมันคือแอปคล้ายๆเถาเป่าคือแอปคล้ายๆบ้านเราเนี่ยก็คือ
ว่า
Shopee ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็หน่อยสมมุติว่าหน่อยอยากได้วัตถุดิบอะไรหน่อยก็ถ่ายรูปเพราะว่าบางทีภาษาจีนเราก็ไม่ได้เนาะ
จริงๆมันสับยากเหมือนกันนะใบแก้วอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช
ทางมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
คือใช่ใช่ก็คือศัพท์มันค่อนข้างยากบางทีเขาก็อาจจะงงว่ามันคืออะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วหน่อยก็เลยถ่ายรูปมาแล้วก็ copy ลงเข้าไปแล้วก็ search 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 ขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปสมมติว่าเจอเขาเราก็
กดซื้อเลย
กดซื้อ
ช่วงแรกที่เริ่มทำอ่ะเริ่มทำอะไรก่อนคะ
ตอนแรกเริ่มทำก็จะเป็น ง่ายๆก่อนเพราะว่าอยู่ที่จีนเนี่ยก็คือวัตถุดิบ ที่เขามีอยู่แล้วก็อย่างเช่นใบเตยค่ะใบตองแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้ค่ะก็อย่างเช่นขนมต้ม
อืม
สิ่งที่เป็น special ของขนมต้มอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือ การที่มะพร้าวข้างในไส้อะค่ะก็คืออบควันเทียน
อ่าอ่า อืม
พอทานเข้าไปคือขนมดูแล้วเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่รสชาติเนี่ย พอทานเข้าไปเอ้ยมันรู้สึก special ค่ะ
เวลาที่เราเป็น food designer เนี่ย
ค่ะ
การออกแบบจัดจานอะเรา มองเห็นอะไรหรือว่าเราต้องใช้หลักการเทคนิคยังไงในการทำอะคะ
ตำแหน่งการวาง
อืม
แล้วก็สีสัน texture ก็คือวางยังไงให้ถ่ายรูปออกมาแล้วมันดูโดดเด่นแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ของแต่ละจาน
อืม อย่างที่เห็นคุณหน่อยไปจัดอะส่วนใหญ่มันเป็นขนมไทยที่มันไม่ค่อยมีเสิร์ฟในร้านไทยเนาะปกติร้านไทยข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะมีบัวลอยมั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ตะโก้อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นง่ายๆแต่ของคุณหน่อยเนี่ยก็ทำขึ้นมาอีกเหมือนกับอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ต้องถามว่าจริงๆแล้วคนจีนเขา รู้จักหรือว่าอยากทานขนมประเภทเหล่านี้ไหมคะประเภทที่นอกเหนือจากที่เขาเคยทานประจำ
ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้คนจีน ได้ทานขนมที่แบบ ขึ้นมาอีกระดับนอกจากร้านอาหารไทยทั่วไปที่เขาทำนอกจากข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้ค่ะเราต้องอธิบายให้กับคนจีนเข้าใจว่า
อืม
ความเป็นไปเป็นมาอย่างไง
อ๋อคือ story ของมัน
ใช่ story ของขนมอะค่ะ
พอวัตถุดิบมันไม่ได้มาจากไทยแล้วเนี่ยรสชาติของขนมที่ทำออกมามันเหมือนกับเวลาที่เราอยู่ในไทยไหมคะ
คนจีนเขาจะ รับรสชาติที่เป็นไทยแท้ๆยังไม่ถึง100%
อืม
ก็คืออย่างเช่นเรามีสูตรจากที่เมืองไทยใช่ไหมคะจากเมืองไทยมาเนี่ยเราต้องลดน้ำตาลก่อนเลย ปริมาณน้ำตาลแล้วก็ลดสัดส่วนตามลงมาค่ะ
ฝอยทองทองหยิบทองหยอดนี่ลดน้ำตาลได้อะค่ะ
ก็พอประมาณค่ะแต่จะลดมากไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราลดน้ำตาลน้อยเกินไป
อืม
ก็จะทำให้ ฝอยทองไม่ขึ้นเงาแล้วก็
อืม
ทำให้มีกลิ่นคาวงานของหน่อยค่อนข้างที่จะใส่ detail รายละเอียดเข้าไปเขาจะค่อนข้างที่จะชอบค่ะ
คุณหน่อยคิดว่านี้เป็นจุดขายของเราไหม่
ใช มันเป็นจุดขายเลย
คือนอกจากว่ารสชาติจะต้องอร่อยแล้วก็คือมันเหมือนเป็นอาหารปากก็เป็นอาหารตาด้วย
ใช่ ใช่ คนส่วนใหญ่จะทานอะไรก็แล้วแต่ ต้องถ่ายรูปก่อน
อืม
ใช่ไหมก็คือถ่ายรูปก่อนแล้วก็คือถ้าเกิดยิ่งสวยเขาก็ยิ่งแบบ
อื ม
พอโพสต์มามันก็เหมือนแบบเอ้ยฉันได้ทานอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยฉันได้ทานแบบ ของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าเป็นตาของเขาด้วยอย่างนี้ค่ะทั้งอร่อยด้วยทั้งสวยด้วยในคิดว่ามันเป็นจุดขายนะแล้วก็แพคเกจจิ้งมันสำคัญค่ะ
คุณหน่อยมองอนาคตตัวเองในจีนยังไงคะ
จริงๆมองอนาคตนะตอนนี้สิ่งที่ทำมาได้เนี่ยสักระยะหนึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีเขารู้สึกว่าชอบในรสชาติและการ Presentation ของหน่อยแล้วก็ เริ่มมีคนรู้จักเยอะรู้สึกว่า ทำคนเดียวไม่ค่อยสนุกคิดว่า ในอนาคตต่อไปอยากจะมีการเปิด Cooking Class ค่ะ Cooking Class ก็คือสอนให้คนทำขนมไทยที่ยกระดับมาอีกขั้นหนึ่งค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคุณพิชามนโสขุมา หนึ่งในความภูมิใจของคนไทยในจีนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
ต้องชื่นชมคุณหน่อยขนมไทยที่พยายามที่จะเผยแพร่ศิลปะการทำขนมไทยให้ทั่วโลกรู้จักนะครับ ถ้าใจไม่รักก็ยากที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าขนมไทยนั้นมีรายละเอียดเยอะมาก ถือเป็นขนมที่มีคุณค่า และควรค่าแก่การมอบเป็นของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ด้วย และกลับมาพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 15:30 น.ทางเนชั่นทีวี 22 สวัสดีครับ